ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึงภาวะ ของเศรษฐกิจโลก เศรษฐกิจประเทศเศรษฐกิจเรา จะอยู่อย่างไร ถามตัวเองทุกวันสิท่าน ถามวันนี้ แล้วชีวิตเราต้องมีวันหน้า จะอยู่อย่างไรอาตมาก็แนะนำเอาแบบที่พระปฏิบัติก็แล้วกัน ว่าอย่าเกี่ยงงานคิดการสร้างสรรค์ก้าวทันเทคโนโลยีอย่าสร้างหนี้สิน อยู่กินอย่างประหยัด ประหยัดอย่างไรนะมนุษย์ก็มีปัจจัยอยู่8อย่าง ข้าว ผ้า ยา บ้านการศึกษา ไฟฟ้า น้ำท่าประปาการคมนาคม ปัจจัยของมนุษย์มันมีเท่านี้ เราประหยัดได้ไหม ประชันวิบัติประหยัดไปบุญข้าว กินข้าวอย่างไร ถึงจะดำรงชีวิตอยู่ได้ กินข้าวก็เพื่อการอะไร บำบัดความหิว บำรุงร่างกายอย่ากินบำเรอ ข้าวร้านอาหารเนี่ยไม่มีอะไรที่เราไม่ต้องเสียตังค์ยิ่งเข้าห้องแอร์นะค่าบริการค่าล้างชาม ไม่จำเป็นก็อย่าไป กินเสร็จแล้วมันก็เท่านั้นแหละแต่เท่านั้นเอง กินอิ่มอย่ากินอวด ผ้าเสื้อผ้าก็ประหยัดจีวรตัวนี้นะ ผืนนี้นะ30 ปีท่านดูริมขอบเนี่ยท่านดูเนี่ย ทำไมใช้ไม่ได้อะ ทำไมเสื้อผ้าท่านใช้ไม่ได้ท่านจัดซื้อกันจัง ลูกเต้าเหล่าหลาน ไอ้ลูกไม่เป็นไรเล็กๆมันต้องเปลี่ยนเลยแต่ตัวเราเนี่ย ประหยัดไหม ประหยัดก็เป็นยูนิฟอร์มเห็นเขาก็อันนี้นั่นแหละพวก NGO พวก อะไรฮะพวก NGO พวกศิลปินเพื่อชีวิตดูเขาแต่งตัวสิ เราต้องประหยัดผ้า ยา ถึงแม้มีหมอรักษาแต่ยาที่เราซื้อพิเศษละ มีเงินเหลือไหม บ้าน ดูแลบ้านมันปลอดภัย ดูระบบไฟฟ้าปัจจุบันนี้ไฟฟ้าเราติดมา 20-30 ปีแล้ว เปลี่ยนสายซะหาเงินมาเปลี่ยนสายเสีย ไปจ้างวิศวกรหรือบริษัทที่เขาขายอุปกรณ์การก่อสร้างว่าให้เขามาเปลี่ยนเสียไม่งั้นไฟไหม้ เราเพิ่มพลังไฟเรื่อยๆแล้วไฟมันก็ไหม้บ้าน เพราะฉะนั้นในไฟฟ้า ประปาน้ำท่าทุกวันนี้เราซื้อ จะประหยัดอย่างไรใช้น้ำประหยัดอย่างไร ถึงมีน้ำประปาก็มาเอาใส่โอ่งไว้ เอาใส่ส้มแกงหน่อยหนึ่งฆ่าเชื้อ การคมนาคมก็ใช้รถโดยสารหรือ ช่วยกันพ่วงไป ซึ่งต่างจังหวัดลำบากมากไม่มีรถโดยสารประจำทางเหมือนสมัยก่อน ซึ่งเป็นรัฐบาลเป็นยังไงจึงส่งเสริมการซื้อรถ ถ้าอยู่กินอย่างประหยัดเช่นนี้ ทุกคนด้วยนะในครอบครัว ใครไม่ประหยัดให้เขารับผิดชอบตัวเอง ท่านจะดำรงชีวิตอยู่ได้วันหน้าต้องดี